ผู้จัดการใหญ่ Grab ประเทศไทย และ Friends of Grab คนล่าสุดของเราค่ะ linglingkwong และออมกรณ์นภัสค่ะ
เย้掌声鼓励
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียนตามนะคะมาร่วมสนุกนะคะแล้วก็มาร่วมเล่นกันด้วยนะคะ ขออนุญาตค่ะทางด้านนี้ก่อนได้เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องมีการเซตฉากเซตอะไรใดๆนะคะ
เราอยู่ฝั่งนี้ก่อนอ่าใช่ เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งกลับบ้านจะกลับบ้านเลยเหรอฮะ ปกตินั่งมอไซค์บ้างไหมฮะนั่งแกร็บมอไซค์ด้วย
ค่ะ
นั่งประจำเหรอฮะ
จ้ะ
นั่งนั่งมอไซค์
ใครเป็นคนขับคะน้องหลินหรือออมเป็นคนขับ แกร็บเป็นคนขับพี่แกร็บเป็นคนขับขออนุญาตไมค์ให้น้องด้วยนะคะอ่ะโอเคนะคะอ่ะมาเดี๋ยวทักทายกันหน่อยดีกว่านะคะ ในฐานะ Friends of Grab นะคะคู่ล่าสุดนะคะ น้องหลิงและออมนะทักทายนะคะเจ้าความรักทั้งหลายนะคะ แล้วก็พี่ๆค่ะแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนอีกสักครั้งหนึงดีกว่าค่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะเจ้าความรัก
น้องหลิงอีกสักครั้งน้องออมอีกสักครั้ง ทักทายทุกคนอีกสักครั้งเป็นภาษาจีนไหมเออวันนี้ค่ะ มีแบบว่าเอ่อ中国粉丝们现在是很多的嗯
Hello，中国的粉丝们在哪里？ Hi Hello guys，大家好。คนไทยเหรอคะ
อ๋อ
Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะเอ้ามากันสองคนไม่พาอาบูหลานคนแรกของด้อมม่วงมาด้วยเหรอ
คิดถึงมากเลยอยู่บ้าน
อยู่ไหนลูกอยู่ไหน อยู่บ้านอืม
น่ารักมากดูแล้วบอกน่ารักมากเลยครับผม
น่ารักมากเนาะ จ้า นะคะ
รู้กันหมดแล้วเหรอคะ
รู้กัน
รู
รู้รู้กันทุกคนแล้วใช่ไหมฮะทุกคนรู้กันหมดแล้วนะฮะ
้ ติดตามขึ้นเทรนด์ด้วยนะอย่าว่าไปขึ้นเทรนด์นะ ขึ้นเทรนด์ X นะคะ
คุณเห็นว่า
ใช่นี่แหละจ้ะพี่จดมาอาบูหลานคนแรกของด้อมม่วง
อ๋อ
เออ น่ารักไหม
เป็นอะไรที่น่าตกใจ
นะคะพี่เวฟอ่ะวันนี้ค่ะนะคะ
ครับ
นอกจาก Friends of Grab ของเรานะคะ มานะคะ เปิดแคมเปญแล้วนะคะ ยังมีกิจกรรมน่ารักน่ารักมีเกมสนุกสนุกมาให้เล่นด้วยค่ะพี่เวฟค่ะ
ใช่ครับผมวันนี้นะครับก็มีเกมให้LingOrmมาเล่นกันนะครับซึ่งเกมนี้นะครับผมสนุกมากๆเลยนะครับผมเขาเรียกว่ากินเที่ยวทั่วไทยไปไหนดีครับอ่า
อ่านะคะอ่ะถ้าเกิดว่ามีภาพประทับใจนะคะ ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งค่ะแฮชแท็กของเราในวันนี้นะคะแฮชแท็ก LingOrm Friends of Grab นะคะ X ทททนะคะ แล้วก็ Grab ที เอ ที หลิงออมนะคะ แล้วก็ต่อด้วยอาบูหลานคนแรกของด้อมม่วงก็ไม่ติดนะคะ เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองต่อกันนะลูกนะได้ไหม ขอได้ไหมจ๊ะนะ
ใช่
โอเค ดันขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยว